สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งบน ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะมาวางคลิปต่างๆให้ FC และก็ท่านผู้ชมได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางแนวทางของเลขวิ่งบนนะคะ เป็นเลขวิ่งบนระยะหวังผลนะคะ อาจารย์จะเน้นที่ 10 หน่วยนะคะสำหรับสูตรนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ในตัวสูตรเราใช้ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณด้วย3บวกร้อยครั้งที่1คูณ3บวกหน่วยครั้งที่1หน่วยครั้งที่2ร้อยครั้งที่3หน่วยครั้งที่3นะคะ แล้วเราก็บวกกับ10ครั้งที่4แล้วก็8ของที่มีค่าเท่ากับ x นะ เราทำแบบนี้ทุกงวดนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก5 6 3นะคะ อาจารย์จะนำใบตรวจมานะคะ เราจะมาเปิดงวดที่ออก5 6 3นะคะตรงนี้ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะย้อนไป1งวด จะใช้งวดที่ออก8 9 4 5 4นะ แล้วก็ตามคำสั่งสูตรเลย เดี๋ยวใช้ตรงไหนบ้าง อาจารย์จะ เขียนให้นะ แล้วเรามาคำนวณด้วยกันเลยนะคะ ชอบก็ใช้แคปหน้าจอไว้นะคะ ตัวแรกเลยเนาะร้อยบนนะคะ คือแนวทางของเลข8เอาตรงนี้ออก8 9 4ใช่ไหมก็เอาเลข8มาหน่วยล่างออก5 4ก็เอา4คูณ3เป็น12ร้อยครั้งที่1 1นะคะคูณ3ได้3หน่วยครั้งที่1เลข9ยกมาเลยหน่วยครั้งที่2เลข0ร้อยครั้งที่3เลข7แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข1 10ครั้งที่4เลข5แล้วก็อย่าลืม8คงที่ทำแบบนี้ทุกงวด ทำการบวกกัน8กับ2เป็น10หมดไป9กับ1เป็น10หมดไป3กับ7เป็น10หมดไป0ไม่มีค่าตัดทิ้ง5กับ8นะคะเป็น13ได้เลข3ออกมาที่5 6 3ต่อไปนะคะงวดที่2 ร้อยบน5 6 3ก็เอาเลข5มา หน่วยล่าง3 2เอาเลข2คูณ3เป็น6ร้อยครั้งที่1 5 3เป็น15หน่วยครั้งที่1เลข5ยกมาหน่วยครั้งที่2เลข7ร้อยครั้งที่3เลข4หน่วยครั้งที่3เลข7แล้วก็10ครั้งที่4เลข0 8คงที่ ทำการบวกกัน5กับ5เป็น10หมดไปแล้วนะคะ6กับ5เป็น11 1กับ7เป็น8กับ4เนี่ยเป็น12 2กับ8ตัวนี้หมดไป0ไม่มีค่าเหลือเลข7ตัวนี้ยกมา ได้เลข7นะคะ ออก6 8 7แนวทางของหลักหน่วย2งวดเมื่อสักครู่อาจารย์บอกเลยว่าเน้นนะที่10หน่วย ตรงนี้เนาะเน้น งั้นเราจะวางตัวเลขที่เราคำนวณได้ ไว้ที่10และหน่วยเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้ ต่อมางวดที่3ร้อยบนเลข6หน่วยล่าง6 3เป็น18ร้อยครั้งที่1 6 3ก็เป็น18หน่วยครั้งที่1 5หน่วยครั้งที่2 0ร้อยครั้งที่3เลข1นะคะหน่วยครั้งที่3แล้วก็เลข0 10ครั้งที่4เลข6นะคะอันนี้ออกมาที่ตอง6เลย6 6 6ค่ะเอาเลข6มาแล้วอย่าลืมตัวสุดท้าย8คงที่8กับ8เป็น16 6 6เป็น12บวก5เป็น7บวก1เป็น8 8กับ8เป็น16 6กับ6ก็เป็น12ได้เลข2นะคะสูตรไม่มีค่าตัดออกไป อันนี้ก็ได้แนวทางของเลข2ซึ่งอยู่ในเอาหลัก10นะคะ หลักร้อยก็มีแต่ว่าอาจารย์จะลองเน้นที่10หน่วยดูนะคะ มันจะเป็นไปตามคาดหมายที่เราคาดหวังไว้หรือไม่นะต่อไปงวดที่4เลย งวดที่4งวดที่ออก2 2 7ร้อยบนนะคะเลข2หน่วยล่าง5 3เป็น15ร้อยครั้งที่1 4 3เป็น12หน่วยครั้งที่1เลข3หน่วยครั้งที่2เลข4ร้อยครั้งที่3เลข4หน่วยครั้งที่3ก็เลข4ตรงนี้ออก4 7 4แล้วก็มา10ครั้งที่4 7 6 0ก็เอาเลข6มาแล้วก็ตัวสุดท้าย8คงที่ ทำการบวกกัน4 1 4 4 2 8 4 3 12 2กับ8เป็น10หมดไปแล้วแล้วนี้เอา6ตัวนี้6กับ3เป็น9 9กับ2ก็เป็น11 1กับ5เป็น6 6กับ2เป็น8ได้เลข8นะคะออกมาที่388อันนี้ สามารถวางได้ทั้ง10และหน่วยเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์เน้นที่10หน่วยก็ถือว่ามันยังเข้า อยู่ในตำแหน่ง10หน่วยนะคะแนวทางของหลักหน่วยก็มาได้ถึง3งวดหลัก10ก็2งวดนะคะโอเค ตามต่อไปงวดที่5 งวดที่5งวดที่ออก388เปิดมาเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูหลักร้อยที่เป็นเลข3หน่วยล่าง6นะตัวนี้ออก06เอา6คูณ3เป็น18ร้อยครั้งที่1เลข8 3 24ใส่เลข4ไว้ หน่วยครั้งที่1เลข6หน่วยครั้งที่2ก็เลข6เหมือนกันนะตัวนี้ออก1 1 6แล้วก็ ร้อยครั้งที่3เลข1หน่วยครั้งที่3เลข7ยกมาเลยนะคะแล้วก็10ครั้งที่4เลข6แล้วก็8คงที่ บวกเลย4กับ6เป็น10หมดไปนะคะ6กับ1เป็น7 7กับ7เป็น14 4กับ6เป็น10หมดไป8ตัวนี้กับ8ตัวนี้เป็น16 6กับ3เป็น9นะได้เลข9 309นะ9ตัวนี้ก็ยังเข้าอยู่ในแนวทางของหลักหน่วยนะคะ หน่วยมาอีกแล้วนะเดี๋ยวลดหน้าจอจะเห็นนะตัวเลขที่อาจารย์เขียนไว้ด้านหลังนี้มี10มีหน่วยอะไรนี่นะคะ ขยับขึ้นไปนะคะอีกหนึ่งงวดก็คืองวดที่แล้วนะสำหรับอันนี้เป็นแนวทางของเลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะ ระยะหวังผลนะคะ ตามจริงขึ้นไปมันก็ยังมีเข้าด้วยนะคะก็อาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้างแต่ว่าอาจารย์จะเช็คที่ตัวเดียวนะคะระยะกำลังเดินนะถ้ายาวเกินไปบางครั้งมันก็หลุดนะคะท่านผู้ชมแต่อันนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะเดินนะเป็นตัวเลขที่อยู่ในส่วนของครบ2ตัวบนหรือว่าครบ3ตัวบนเลยนะคะโอเคคำนวณเลยเนาะงวดที่ออก352เปิดใบตรวจมาก่อน เราก็เอา309มาเป็นตัวคำนวณเราก็จะใช้ร้อยบนที่เป็นเลข3นะตัวนี้เลข3แล้วก็หน่วยล่าง7 3เป็น21ได้เลข1ร้อยครั้งที่1 1คูณ3ได้3หน่วยครั้งที่1เลข9หน่วยครั้งที่2เลข1ร้อยครั้งที่3เลข9หน่วยครั้งที่3เลข5 10ครั้งที่4เลข3แล้วก็8คงที่ ทำการคำนวณเหมือนเดิมทุกงวดเลยแล้วเราก็บวกกัน3กับ3เป็น6 6กับ1อ่ะ6มาตัวนี้เลย6กับ5นะเป็น11 11กับ3นะคะเป็น4 4กับ8เป็น12เลยนะคะได้เลข2นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า1กับ9นี่เป็น10และ1กับ9นี่เป็น10มันหมดไปนะ ตัวไหนตันๆแล้วก็ข้ามๆไปก่อนนะคะแบบนี้ ได้352ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นแนวทางของหลักหน่วยบนนะคะมีหนีมาหลัก10 1งวด ตามนี้แหละ แค่ถ้าเราชอบแล้วก็คือโต๊ะตรงเท่านั้นเองนะเสี่ยงโชคนะคะหยิบลอตเตอรี่ไปไปมามากลับกลับไว้คู่2คู่นะคะเผื่อมีลูกฟุกนะคะ FC เพราะว่ารางวัลก็มีอยู่หลากหลายอยู่นะคะ ต่อมาเนาะ เรามาคำนวณงวดที่เราจะใช้เลยนะอาจารย์เปิดใบตรวจมาที่352แล้วนะคะ352ข้างล่างออก20ท่าที่เรามาดูเลย หลักร้อยนะหนีไม่พ้นที่จะเป็นแนวทางของเลข3นะเลข3เลข3นี่มาติดกัน3งวดเลยนะคะ3 3 3นี่นะแต่งวดนี้น่าจะไม่ใช่นะเลข3น่าจะย้ายละ เพราะว่าตัวคำนวณออกมาจากครบ3ตัวบนนั้นมันไม่มีแนวทางของเลข3อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้ไม่น่ามีแล้วนะ3 หน่วยล่าง0คูณ3ก็ต้องได้0ร้อยครั้งที่1 3เนาะ3 4 9ก็เอา3คูณ3 3 3เป็น9หน่วยครั้งที่1ก็เลข9หน่วยที่2 1 3 4ก็เอาเลข4มาร้อยครั้งที่3 3 0 7ก็เอาเลข3มาแล้วก็เอาเลข7มานะ3กับ7นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ก็คือตรงนี้นะ10ครั้งที่4นะ เลข4นะออก0 4 4นะแล้วก็ตัวนี้8คงที่ เรียบร้อยครบทุกตำแหน่งเท่าๆกันแล้วก็เราก็บวกกันเลย9 1 9 9 2 18 8กับ8เป็น16กับ4เป็น10หมดไปแล้วนะคะอันนี้3กับ7เป็น10หมดไปนะเหลือตัวนี้เลข0ตัดไป3กับ4ตัวนี้เป็น7นะคะได้เลข7เลยตัวนี้ตัวเดียวนะคะเลข7 7นี่ถามว่าชอบไหมนะคะก็ชอบอยู่นะคะเพราะว่าเนื่องจากเลข7ตัวนี้มันจะอยู่ในแนวทางของครบ2ตัวบนนะคะแล้วก็ครบ3ตัวบนด้วยทั้งครบ2ตัวบนและครบ3ตัวบนก็มีตัวนี้ถ้าเราเอามาตัดชนกันเนาะ2สูตรนะระหว่างสูตรครบ2ตัวบนกับครบ3ตัวบนนะมันจะเหลืออยู่แค่ชุดเดียวชุดไหนนั้นเดี๋ยวไปสรุปในโค้งสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นนะคะท่านผู้ชมแนวทางที่อาจารย์เคยวางไปให้นะ ก็คือแนวทางแต้มรวม3ตัวบน ถ้าเกิดใครชอบนะคะแนวทางของแต้มรวม3ตัวบน อาจารย์จะมีแต้มรวม3ตัวบนแบบ3ตัวเดินดีนะระยะก็หลายงวดอยู่นะ เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูก่อนที่เราจะไปสรุปโค้งสุดท้ายบนกันเพราะบางครั้งการสรุปโค้งสุดท้ายบนตัวเลขก็กำหนดอยู่แล้วนะคะตายตัวนะคะที่แนวทางของหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะแล้วก็ให้มันมาสอดคล้องกับ2ตัวบนและก็3ตัวบนสำหรับงวดนี้นะคะมันคือแนวทางของการเข้าเป้านะคะหมายความว่า ตัวเลขมันไม่หนีกันนะมันทำให้จับง่ายแต่จะเดินหรือไม่อย่างไรนั้นชอบค่อยนำไปใช้นะคะท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบก็ มองผ่านไปเนาะถ้าเรานำตัวเลข7เนี่ยที่มันจะอยู่ในแนวทางของ10หรือหน่วยก็ตามถ้าเราใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะไม่คำนึงถึงครบ3ตัวบนถ้าทุกท่านคิดว่ามันจะหลุดหรือว่าครบ2ตัวบนถ้าคิดว่าหลุดก็ใช้วิธีการนี้นะคะเอาเลข7ตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เลข7ตัวนี้นะมาจับกับ แต้มรวม2ตัวบนเลยเนื่องจากว่ามันอยู่ใน10หน่วยใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์หาก็แต้มรวม2ตัวบนเดินดีระยะยาวนะคะถ้าเอาไม่ชนกับใครเลยนะคะปัจจุบันนี้ก็ทั้งหมดก็เดี๋ยวอาจารย์เช็คก่อนนะ46งวด ของเก่ามันจะเป็นแนวทางของเดี๋ยวอาจารย์เขียนอย่างนี้นะแต้มเขียนไว้ข้างนอกเดี๋ยวแลบจอเนี่ยแต้ม อันนี้จะเป็นแต้ม2ตัวนะ แต้ม2ตัว เอาแค่2ตัวก่อนเพราะว่าอันนี้มันอยู่ที่10หน่วยอยู่แล้วมันก็เลยง่ายนะคะแต้ม2ตัวบน นี่แหละ แต้ม2ตัวบนอันเก่านะเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ให้ก่อน9 5 6 7 8901นี่แหละ แต้มจะค่อนข้างหลายตัวหน่อยนะคะ แต่ว่ามันเดินดีระยะยาว40 กว่างวดแล้วนะ46 งวด งวดนี้จะเป็นงวดที่47เขียนไว้ตรงนี้นะ47 งวด แต่อีกงวดที่46เนี่ยมันออกมาที่352นี่แหละ แต้มหลายๆตัวอย่างเงี้ยดีนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ไม่หลุดเนาะ อย่างน้อยตัวเลขที่เราทำมาแล้วเราบวกได้ตัวนี้มันก็โอเคอยู่นะนี่ อันนี้2ตัวนะ5กับ2บวกกันเป็นแต้ม7นี่เห็นไหม นี่แหละ อันนี้ย้อนไปให้ดู1งวด เข้าอยู่นะทีนี้เรามาดูงวดที่47ขอเป็นปากกาสีนี้นะ47เนี่ยมันจะ เท่ากับเลย901 2 3 4และ5มันจะออกอะไร นี่เราก็จับเลย <coughs> ถ้า7ถ้าใครยกหมดนี่ถ้าตัวนี้เดินนะอาจารย์คิดว่าน่าถูกนะ7ยืนเลยเนาะ7ก็เท่ากับ จะเป็น เวลาชอบต้องกลับตัวนะ7อะไรได้9 7 2 7 3ไล่ไปเลยเพราะมันนับเรียงตัว7 4 7 5 7 5ไปถึง12เลยไหม6 2เป็น12เป็น13 7 6 7 2เป็น14 7 8นี่มีแค่นี้นี่ โอเค แล้วถ้าใครอยากได้3ตัวบนเลย จากแต้มนะ เดี๋ยวอาจารย์จับชนให้ ลองไปเช็คดูนิดนึงรู้สึกว่ามันจะได้อยู่แค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นถ้าได้แต้มเดียวนะเราสามารถไปจับ ใน3ตัวบนอมตะตลอดชีพได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะลองทำให้ดูก่อนที่อาจารย์จะสรุปโค้งสุดท้ายให้วันนี้แหละนะของบนนะ เนี่ย เยอะตัวหน่อยนะแต่ว่า น่าจะมีในนี้ เดี๋ยวอาจารย์อันไหนที่มีอาจารย์จะใส่สีให้สีส้มๆให้แล้วกัน7อันนี้เขียนไว้ข้างล่างนี้กันเนาะ เอาตัวนี้แล้วกันเป็นสีเดียวกันเนี่ย7 2เป็น9 เป็น0เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5ก็คือแต้ม ถ้าเราดู7แนวทางของ72นะคะ ถ้าแนวทางของครบ2ตัวบนอ่ะมันมีนะ72อ่ะแต่ถ้าเอาไปกระทบกับครบ3ตัวบนถ้ามันเดินด้วย72ก็จะไม่มีนะคะ ก็จะเป็นแค่ชุดสำรองอันนี้สำรองนะ73ข้างล่างมันก็ไม่มีครบ2ตัว ครบ2ตัวบนนะคะที่เป็นแถวล่างมันก็จะไม่มีอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็น ครบ3ตัวบนนะ73ก็ไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นชุดสำรอง74เป็น74นะถ้าครบ2ตัวมีนะคะแต่ว่าครบ3ตัวถ้าไปกระทบกันจะหายไปอันนี้ก็สำรอง75 75แนวทางของครบ2ตัวบนนะคะมีแนวทางของ75ถ้าเอาไปกระทบกับ <coughs> สูตรครบ3ตัวบนนะคะแบบ เดินดีระยะยาวนะคะที่ยังไม่หลุดเลยนะคะ3ตัวบนมันจะมีตัวนี้นะคะท่านผู้ชม75ถ้าชอบก็แค่กลับตัวนะ75 57อ่ะ ต่อมาเนาะ76 76ก็ทำนองเดียวกันนะคะท่านผู้ชมจะอยู่ในแนวทางของสีเหลืองนะคะถ้าเป็นตัวเบิ้ลนะ77มันก็ไม่แน่นะถ้าเบิ้ลมันมีแนวทางของเลข7รองรับไว้หมดถ้าใครชอบ77ก็จัดไปได้นะ77แต้ม4เนาะ แล้วก็78 77มีแต่ถ้า78 72 14เป็น15อ่ะอันนี้ก็2ตัวล่างมันจะไม่มีแนวทางของเลข8เนาะแต่ว่าถ้าเป็นครบ3ตัวบนมีอยู่นะคะ ทั้ง7ทั้ง8นี่อ่ะก็แบบนี้แล้วกัน ตามนี้นะจะเป็นตามที่อาจารย์คาดหวังไว้หรือไม่นะอยู่ที่ท่านผู้ชมเลย คลิปนี้อาจารย์เพียงนำสูตรนะคะแนวทางของตัวเดียวนะคะ ถ้ามันเป็นแนวทางของเลข7เนี่ยมันจะอยู่ในครบ2ตัวบนและครบ3ตัวบนก็ชอบอยู่นะชอบอยู่ เดี๋ยวลดอีกนิดนึงประมาณนี้นะคะ นี่แหละ คลิปนี้อาจารย์ฝากเลขวิ่งบนนะคะตัวเดียวเป็นระยะหวังผลนะคะคือแนวทางของเลข7จะนำไปใช้ก็ ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วคลิปต่อไปอาจารย์จะทำแต้มรวม3ตัวบนแบบ3ตัวเดินดีระยะหวังผลเช่นกันนะคะมากระทบกันมันจะเหลืออยู่แค่แต้มเดียวแล้วหลังจากนั้นท้ายคลิปอาจารย์จะจับ3ตัวบนแบบชุดอมตะตลอดชีพให้ค่ะใครอยากชมก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ